วันนี้เสนอตอน แพะผู้รักครอบครัว
ในหุบเขาแห่งหนึ่งมีครอบครัวแพะอาศัยอยู่ด้วยกันอย่างอบอุ่น พวกมันอยู่ในบ้านไม้เล็กๆ บนเนินเขา ทุกเช้าแพะตัวโตจะออกไปหาอาหาร ขณะที่แพะตัวเล็กช่วยกันทำความสะอาดบ้านและดูแลกันอย่างดี วันหนึ่ง แพะตัวโตเดินทางไกลขึ้นเขาสูง เพื่อตามหาหญ้าอ่อนที่หายาก มันสัญญากับตัวเองว่าจะเอากลับไปฝากทุกตัวที่บ้านให้ได้ เพราะอยากให้ครอบครัวได้กินของดีๆ เหมือนตัวเอง แต่ระหว่างทางแพะตัวโตกลับหลงป่า มันพยายามหาทางกลับ แต่เส้นทางเต็มไปด้วยหินแหลม หน้าผาชัน และทางวกวน เสียงนกฮูกในค่ำคืนทำให้มันรู้สึกเหงาใจ มันคิดถึงบ้าน คิดถึงครอบครัว คิดถึงเสียงหัวเราะตอนอยู่พร้อมหน้ากัน ขณะที่อีกฝั่งของหุบเขา ครอบครัวแพะที่เหลือก็เป็นห่วงอย่างมาก พวกมันออกตามหาโดยทิ้งร่องรอยไว้ตามทาง พร้อมกับเรียกหาในทุกมุมของป่า หลายวันผ่านไป แพะตัวโตอ่อนล้าและเกือบหมดหวัง แต่แล้วเสียงเล็กๆจากยอดเขาก็ดังขึ้น เสียงนั้นคุ้นเคยเหลือเกิน มันรีบเดินไปตามเสียงนั้น และในที่สุดก็พบกับครอบครัวที่ออกมาตามหา ทุกตัววิ่งเข้าหากัน กอดกันแน่นโดยไม่ต้องพูดอะไร น้ำตาแห่งความคิดถึงไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว จากวันนั้นเป็นต้นมา แพะตัวโตไม่เคยไปไหนไกลอีกเลย มันเลือกหาหญ้าแค่บริเวณใกล้บ้าน เพราะไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าการได้อยู่พร้อมหน้ากับครอบครัวอีกแล้ว
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความรักในครอบครัว คือพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุด แม้จะหลงทางหรือพบอุปสรรคใด หากยังมีความรักและความห่วงใย เราจะไม่มีวันเดินอย่างเดียวดาย และอย่าลืมติดตามนิทานสนุกสนุกๆข้อคิดดีๆ ได้ที่ช่องบ้านนิทานเด็กดี กดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราไว้ด้วยนะครับ